สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องซื้อขายเหรียญฮะซื้อเข้าขายออกซื้อมาขายไป เดี๋ยวบ่ายวันนี้ เราจะ มาทำการเปิดกล่องพัสดุฮะ ที่ลูกค้า จาก น่าจะเป็นทางไกลจากกรุงเทพมหานครนะฮะส่งมาเขตตลิ่งชันขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญนะฮะ ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ ได้ส่ง เหรียญที่บรรจุกล่องพัสดุมาให้กับช่องของป.ปลานะฮะรู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่2แล้วใช่ไหมน่าจะเป็นครั้งที่2หรือที่3ผมก็จำไม่ได้นะฮะ ซื้อจริงนะฮะสำหรับเหรียญที่ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อไปเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องไปคุยกันไปเหมือนเดิมนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ ซื้อจริงสำหรับเหรียญใดที่ป.ปลาประกาศรับซื้อชนิดใดราคาใดนะฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนั้นซื้อจริงฮะ วันนี้เรามาเปิดกล่องทำคลิปกันฮะที่ต้องเปิดนะท่านผู้ชมเพื่ออยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าของเหรียญเนี่ยรู้ว่า อย่างน้อยๆก็ช่องป.ปลานั้นซื้อจริง แล้วก็เพื่อเป็น หลักฐานในการยืนยันฮะว่าเราได้แกะกล่องแล้วไป ตกลงซื้อขาย ในกล่องนั้นมีเหรียญอะไรกัน
มีเหรียญอะไรบ้าง
เป็นเหรียญที่ป.ปลารับซื้อหรือเปล่านะฮะนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะ บางร้านบางช่องนั้น ลูกค้าบางคนก็ไม่ได้ดูจบฮะส่งของไปก็ไม่ใช่ที่เขาต้องการใช่ไหมฮะก็ โอเคฮะ ในกล่องจบแล้วนะฮะไม่มีอะไรครับสำหรับกล่องลูกค้าทางไกลจากเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ชมฮะใครที่ดูช่องของป.ปลาติดตามอยู่นะฮะ อยากจะขายเหรียญ ก็ลองติดตามช่องของป.ปลาดูติดตามชมดูในคลิปนะฮะย้อนหลังไปดูด้วยก็ได้ฮะว่าป.ปลานะประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไปบ้างจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่เสียโอกาสนะฮะบางคนนั้นก็ยังงงๆอยู่ใช่ไหม ก็ยังจะมาถามน้องแอดมินตลอดเวลา บางทีน้องแอดมินแกก็อธิบายไม่ไหวใช่ไหมฮะก็คือเราทำคลิปเผยแพร่ไป เรื่องการประกาศรับซื้อก็เพื่อให้แฟนๆรายการนั้นได้รู้นะฮะการเผยแพร่คลิปประกาศรับซื้อเนี่ยแล้วจะได้รู้ว่าช่องป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรไปบ้างนะฮะก็ควรจะติดตามช่อง YouTube ด้วยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละห่อฮะจากกล่องมาเป็นห่อ จากกล่องมาเป็นห่อจากลูกค้าทางกรุงเทพมหานคร จากป.ปลาแกะยาวเลยครับเพราะว่าไม่ใช่แบงค์ฮะเป็นเหรียญฮะ ป.ปลาแกะยาวเลยฮะป.ปลาแกะยาวเลย ป.ปลาแกะยาวเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ของคุณสันติใช่ไหม ของคุณสันติ ตรงนี้จบแล้วหนึ่งห่อเดี๋ยวเราจะแกะกันยาวก่อนเลยท่านผู้ชมเราจะแกะกันยาวก่อนเลยนะฮะ ไม่ทราบว่ากล้องนั้นจับหรือเปล่า เพราะเวลาป.ปลาแกะป.ปลาไม่ได้ดูหน้ากล้องฮะ ไม่รู้กล้องจับติดหรือเปล่า สองชิ้นละฮะ ใครมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 เนี่ย 31 2541 2542 43 34 53 44 เก็บสะสมไปเยอะแล้วอยากจะแบ่งปันให้กับช่องของปอปาก็ติดต่อมานะฮะติดต่อมาครับช่องของปอปานั้น ยินดีรับซื้อฮะเหรียญปีพศที่ปอปาประกาศรับซื้อไปนะฮะ ที่ปอปาประกาศรับซื้อไปช่วงนี้ปอปาทำคลิปถี่มากเลยฮะเพราะว่า ของเข้าบ่อยฮะบางวันเข้าพร้อมกันมากๆเนี่ยจนปอปาต้อง ยกเลิกการทำคลิปไป ยกเลิกการทำคลิปไป วันนี้เรามาดูที่ว่าได้อะไรมาบ้างหลายห่อท่านผู้ชมแกะยาวเลยฮะแกะยาวเลยกว่าจะจบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนเลยนะฮะนี่คือ เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเป็นเหรียญอะไรเอ่ย เป็นเหรียญน่าจะเป็น เดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะกี่เหรียญเอ่ยกี่เหรียญ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของปอปาอ๋อวันนี้ของคุณ สวยมากฮะเหรียญนะฮะวันนี้สวยมาก เสียงรถดังนิดนึงท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านนั้นอยู่ติดถนนฮะ อยู่ติดถนนเลยเสียงจะดังมากฮะดังมาก เลยเข้าไปตั้ง4 กว่านาทีแล้วยังไม่ ปอปายังไม่ไปไหนมาไหนเลยครับวันนี้ <laughs> ใครที่ต้องการขายเหรียญนะฮะ ต้องการขายเหรียญก็ติดต่อมาทาง P.PA333 นะฮะไลน์ของปอปาโอเคฮะอันนี้เป็น เหรียญหายาก ติดอันดับที่2ฮะพ.ศ. 2541 ที่คุณสันติจากกรุงเทพมหานครนะส่งมาให้นะฮะ จำนวน1 2 เหรียญ3 เหรียญ4 เหรียญ5 เหรียญใช่ไหมเราลองเช็คไปด้วยนะฮะทำคลิปลองเช็คไปด้วยนะฮะ ตรงนี้มีอยู่5 เหรียญละ ไม่มั่นใจว่าตรงนี้ใช่อีกหรือเปล่าไม่รู้ว่าตกลงกันไว้กี่เหรียญนะฮะ อันนี้42ฮะ ปีพ.ศ. 2542 2542 24จำนวน4เหรียญนี้42ท่านผู้ชม41กับ42อันนี้คือปีพ.ศ. 2000อ๋อ คือเขาไม่ได้รวมกันมานะฮะนี่ก็น่าจะเป็น41เดี๋ยวช่วยเช็คด้วยตอนนี้เลยนะฮะเพราะออกอากาศอยู่นะว่าเหรียญที่ผมพูดไปเนี่ยให้น้องเอ็มช่วยเช็คหน่อยว่าถูกไหมเพราะว่าเขาใส่อย่างนี้แกะก็เดี๋ยวค่อยแกะทีหลังนะเพราะว่าเวลาของคลิปจะ
ที่รับมา419เหรียญค่ะ
1 2 3 4 5โอเคครับปี419เหรียญนะของลูกค้าทางไกล
462เหรียญค่ะ
462เหรียญแล้วก็มีปี
มีปี42 4 เหรียญ
42 โอเคฮะครบตามจำนวนฮะนี่คือเราซื้อจริงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูฮะท่านผู้ชมฮะแล้วเรามาดูกันว่าอันนี้เป็นเหรียญ5บาทปี46ที่ลูกค้าส่งมาให้นะฮะจำนวน2เหรียญฮะ คลิปก่อนวันก่อนเราได้ปีพ.ศ. 2529เหรียญ1บาทนะฮะหายากติดอันดับ1ไป นี่ท่านผู้ชมอาจภาพอาจจะไม่คมนะฮะภาพอาจจะไม่คม ภาพอาจจะไม่คมสักเท่าไหร่นะฮะนี่คือ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546นะฮะ46จำนวน2เหรียญนะฮะ เราซื้อจริงนะใครมีนะฮะใครมีก็สามารถติดต่อซื้อขายกับช่องของป.ปลาได้นะฮะพิมพ์ P.PA 333แล้วก็อีกไลน์หนึ่งก็คือ 0927928232 วันนี้ภาพอาจจะไม่คมชัดนะท่านผู้ชมภาพอาจจะไม่คมชัดนะฮะ แต่คิดว่าพอมองเห็นนะฮะนี่คือลูกค้าทางไกลฮะส่งเหรียญมาให้ช่องของป.ปลานะฮะก็มี เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2546ฮะเป็นเหรียญหายาก ติดอันดับที่2ฮะ ติดอันดับที่2เราได้มา2เหรียญนี่คือ ด้วยช่องของป.ปลานั้นเป็นช่อง สาธารณะนะฮะเมื่อออกคลิปไปเนี่ยก็มีท่านผู้ชมมีผู้ติดตามเห็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฮะก็ ส่งรูปมาแล้วก็ ตกลงราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการจัดส่งที่อยู่แล้วเจ้าของเหรียญเนี่ยก็ส่งมาอันนี้มาจากกรุงเทพมหานครฮะเป็นเหรียญ5บาทปี46 2เหรียญนะฮะปี46 2เหรียญ ปี46 2เหรียญแล้วก็ปี2542อีก4เหรียญ แล้วก็มาเป็นพ.ศ. 2541อีก9เหรียญนะฮะ โอเคฮะ ตรงตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ทางไลน์นะฮะขอบคุณมากนะฮะสำหรับเจ้าของเหรียญฮะ สำหรับเจ้าของเหรียญซื้อจริงนะท่านผู้ชมใครมีนะฮะใครมีฮะส่งให้ป.ปลาได้นะฮะส่งให้ป.ปลา พิมพ์ P.PA 333ฮะ
แล้วก็
อันนั้นก็ 09 ID ไลน์อีกเบอร์หนึ่งนะฮะไลน์หนึ่ง
เป็นไลน์นะคะ ไล น์เข้า092
0927928232 ใครนะฮะที่อยากรู้ว่าปอปา รับซื้อเหรียญอะไรกันบ้างเนี่ยก็สามารถติด ตามชมทางช่องทาง YouTube ของช่องของปอปานะฮะจะได้รู้ว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไปบ้าง แล้วใครที่อยากขายเหรียญก็ติดต่อมานะฮะใครที่อยากได้เหรียญแบ่งปันจากปอปาฮะ ก็ติดต่อปอปามาสอบถามกันฮะ ไลน์เข้ามานะฮะมาสอบถามกันมาตกลงราคามาจะซื้อหรือจะขายก็ มาตกลงกันนะฮะมาพูดมาคุยเพราะว่ามีน้องแอดมินให้เป็นที่ปรึกษาอยู่นะฮะมีหน้าที่พูดคุยซื้อขายกับแฟนๆรายการ ใครที่อยากได้เหรียญของสะสมนะฮะ ที่ต้องช่องปอปานั้นประกาศรับซื้อไปปอปาก็จะทำการจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการช่องนี้เป็นสื่อกลางฮะสื่อกลางรับซื้อจากคนที่มีสะสม ไปส่งให้ยังกับคนที่ชอบสะสมแล้วยังไม่มีนะฮะสำหรับเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไปก็มีหลายรายการนะฮะคงจะต้องบางครั้งก็จะต้องติดตามชมในช่องทาง YouTube ของช่องปอปานะฮะ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญฮะ คุณสันติใจคุณธรรมขอบคุณมากนะฮะวันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่ยนามตอนจบเลยนะฮะเป็นลูกค้าจากกรุงเทพมหานครขอบคุณมากๆฮะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ สวยฮะปี46สวยฮะ สวยทุกเหรียญฮะวันนี้